กลยุทธ์ขงเบ้งตอน จิวยี่ใช้อุบายสาวงาม ขงเบ้งแก้ด้วยแผนจดหมายสามฉบับ เมื่อเล่าปี่ต้องกลายเป็นพ่อม่ายทรงเครื่อง หลังจากนางกำฮูหยินภรรยาของเล่าปี่เสียชีวิต จิวยี่ก็วางแผนที่จะหลอกให้เล่าปี่ตกลงมาในหลุมพรางของตน โดยจิวยี่ใช้สาวงามวัยละอ่อนที่ชื่อว่าซุนฮูหยินเป็นเหยื่อล่อ ซึ่งหญิงงามนางนี้ก็คือน้องสาวของซุนกวนนั่นเอง จิวยี่มีความคาดหมายว่า เมื่อเล่าปี่เดินทางมาทำการสมรสที่เมืองลำซี ตนเองก็จะจับกุมตัวของเล่าปี่เอาไว้ เพื่อให้ขงเบ้งจำต้องแลกเมืองเกงจิ๋วกับชีวิตและอิสรภาพของผู้เป็นเจ้านาย แต่จิวยี่คงลืมไปว่าขงเบ้งเป็นผู้ที่มีสติปัญญามาก ดังนั้นแล้ว เมื่อทางฝ่ายง่อกกส่งลี้ห้อมมาที่เมืองเกงจิ๋วเพื่อทาบทามให้เล่าปี่เดินทางไปสมรสกับน้องสาวของซุนกวนที่เมืองลำซี ท่านอาจารย์ฮกหลงก็รู้ทันในกลอุบายของจิวยี่ทันที แต่กระนั้นก็ตาม ขงเบ้งก็ต้องการที่จะทำการซ้อนแผนจิวยี่พร้อมกับที่ต้องการให้เล่าปี่ได้สมรสกับนางซุนฮูหยินจริงๆ ดังนั้นขงเบ้งจึงสนับสนุนให้เล่าปี่เดินทางไปที่เมืองลำซีตามที่ซุนกวนมีคำเชิญมา แต่กระนั้นก็ตาม ขงเบ้งก็ได้สั่งให้จูล่งเดินทางไปกับเล่าปี่ด้วย นอกจากนั้น ขงเบ้งก็ยังได้มอบจดหมายที่ปิดผนึกอย่างดีจำนวนสามฉบับให้กับจูล่งไปด้วย โดยที่ขงเบ้งได้กำชับจูล่งว่า หากมีเรื่องคับขันเกิดขึ้นเมื่อใดก็ให้เปิดจดหมายออกอ่านทีละฉบับ เมื่อขงเบ้งวางแผนต่างๆอย่างรัดกุมแล้ว เล่าปี่ก็ออกเดินทางไปที่เมืองลำซี โดยมีจูล่งและซุนเขียนพร้อมด้วยทหารอีกห้าร้อยนายติดตามไปด้วย แต่กระนั้นก็ตาม แม้ว่าขงเบ้งจะวางแผนการต่างๆไว้เป็นอย่างดีแล้ว เล่าปี่ก็ยังคงมีความกังวลถึงปัญหาและความวุ่นวายต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในปฏิบัติการครั้งนี้ จดหมายสามฉบับของขงเบ้ง เมื่อเล่าปี่และคณะเดินทางมาถึงเมืองลำซี อันเป็นเมืองที่จะใช้เป็นสถานที่จัดงานมงคลสมรสแล้ว เล่าปี่กับจูล่งก็ตัดสินใจเปิดจดหมายฉบับแรกของขงเบ้งอ่าน เพื่อที่ว่าจะได้ทราบถึงกลอุบายที่ควรปฏิบัติ ซึ่งในหนังสือวรรณกรรมสามก๊กก็ได้บรรยายถึงคำแนะนำของขงเบ้งเอาไว้ดังนี้ ให้ทหารทั้งปวงแต่งตัวจงโอโถงไปเที่ยวซื้อของในเมืองลำสี ถ้าชาวเมืองจะถามว่ามาธุระสิ่งใด ก็ให้บอกว่าเล่าปี่จะมาแต่งงานกับน้องสาวซุนกวน ให้ชาวเมืองจงรู้ทั่วกัน แล้วให้เล่าปี่แต่งสิ่งของเข้าไปคำนับนางง่อกกไทซึ่งเป็นมารดาของซุนกวนและนางซุนฮูหยิน เมื่อข้อความในจดหมายฉบับแรกของขงเบ้งปรากฏออกมาเช่นนี้ ก็ทำให้เกิดประเด็นปัญหาอันน่าขบคิดขึ้นมาสองประการ โดยประการแรกก็คือ เหตุใดขงเบ้งต้องให้บรรดาทหารของตนไปกล่าวให้ชาวเมืองลำซีได้ทราบถึงงานมงคลสมรสระหว่างเล่าปี่และนางซุนฮูหยิน ส่วนประเด็นปัญหาประการที่สองก็คือ การที่ขงเบ้งสั่งให้เล่าปี่ไปคำนับเกียวก๊กโล ผู้เป็นบิดาของนางไต้เกี้ยวและนางเสียวเกี้ยว ซึ่งเป็นพ่อตาของซุนเซ็กและจิวยี่นั้น ท่านอาจารย์ฮกหลงมีวัตถุประสงค์ใดซ่อนอยู่ในคำแนะนำเหล่านี้ หากเราพิจารณาข้อความของขงเบ้งในจดหมายฉบับแรกอย่างละเอียดแล้ว ก็จะพบว่าเจตนาของขงเบ้งก็คือ การทำให้ข่าวการสมรสของเล่าปี่เลื่องลือไปทั่วทั้งเมืองลำซีนั่นเอง นอกจากนั้นเพื่อให้การสมรสในครั้งนี้เกิดขึ้นจริงๆ ขงเบ้งจึงสั่งให้เล่าปี่ไปคำนับเกียวก๊กโล ซึ่งไม่ทราบถึงการสมรสนี้อีกด้วย ดังนั้นแล้ว เมื่อเกียวก๊กโลนำเรื่องที่เล่าปี่จะแต่งงานกับนางซุนฮูหยินไปสนทนากับนางง่อก๊กไท่ ซึ่งเป็นมารดาของซุนกวนแล้ว นางง่อก๊กไท่ก็รู้สึกประหลาดใจที่นางไม่ทราบเรื่องนี้เลย ดังนั้นแล้ว เมื่อนางง่อก๊กไท่ส่งคนรับใช้ไปสืบถึงเรื่องนี้ นางจึงรู้สึกโกรธมากที่นางและญาติผู้ใหญ่คนอื่นๆ ไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อน ด้วยเหตุนี้เอง เมื่อข่าวการสมรสแพร่กระจายไปทั่วทั้งเมืองแล้ว ซุนกวนจึงตกอยู่ในฐานะที่ต้องจัดการสมรสนี้ขึ้นมาจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้ว คำแนะนำทั้งสองประการของขงเบ้งในจดหมายฉบับแรก ต่างก็เป็นสิ่งที่ส่งเสริมกัน กล่าวคือ หากปราศจากคำล่ำลือถึงการสมรสระหว่างเล่าปี่และนางซุนฮูหยิน โดยชาวเมืองลำซี และหากขงเบ้งไม่สร้างประเด็นปัญหาเรื่องนี้ขึ้นในบรรดาวงญาติของซุนกวนแล้ว เล่าปี่และคณะก็อาจจะถูกซุนกวนลอบสังหารได้ เนื่องจากมีเหตุการณ์ปรากฏต่อมาว่า ซุนกวนพยายามที่จะลอบสังหารเล่าปี่และคณะ แต่ก็โชคดีที่นางงอกก๊กไท่ได้ให้ความคุ้มครองแก่เล่าปี่และคณะอย่างเต็มที่ เนื่องจากว่านางรู้สึกเอ็นดูในตัวของเล่าปี่ ประกอบกับนางไม่ต้องการให้นางซุนฮูหยินต้องกลายเป็นแม่ม่ายตั้งแต่ยังไม่ได้แต่งงานอีกด้วย ดังนั้นแล้ว เราจึงกล่าวได้ว่า แผนการของขงเบ้งในจดหมายฉบับแรกทำให้เล่าปี่ได้รับโชคเป็นสตรีรูปงาม พร้อมกับที่ยังสามารถรักษาเมืองเก่งจิวเอาไว้ได้อีกด้วย ฝ่ายจิวยี่ แม้ว่าจะต้องพ่ายแพ้ต่อความคิดของขงเบ้งในครั้งนี้ แต่ท่านแม่ทัพใหญ่แห่งเมืองกังตังก็ยังคงคิดกลอุบายที่จะทำลายเล่าปี่ ขงเบ้ง รวมทั้งคณะพรรคพวกของจกก๊กต่อไป กล่าวคือเมื่อการสมรสระหว่างเล่าปี่และนางซุนฮูหยินผ่านพ้นไปแล้ว จิวยี่ก็คาดคะเนจิตใจของเล่าปี่ได้ว่า ชายวัยห้าสิบปีดังเช่นเล่าปี่ก็คงจะมีใจลุ่มหลงในสตรีวัยสาวอย่างแน่นอน นอกจากนั้นเล่าปี่ก็เคยเป็นคนยากจนมาก่อน ดังนั้นแล้วท่านแม่ทัพใหญ่แห่งเมืองกังตังจึงแนะนำให้ซุนกวนใช้ทรัพย์สินต่างๆรวมทั้งกามารมณ์เป็นสิ่งล่อลวงเล่าปี่ให้อาศัยอยู่ในเมืองลำซีต่อไป เพื่อให้ท่านผู้นำแห่งจกก๊กลืมขงเบ้งกวนอูเตียวหุยและการรักษาเมืองเกงจิ๋ว ซึ่งจิวยี่ก็คาดการได้ถูกต้อง เนื่องจากว่าเมื่อซุนกวนสร้างคฤหาสน์อันสวยหรูให้กับเล่าปี่ พร้อมกับการจัดสาวงามจำนวนมากไว้คอยรับใช้เล่าปี่แล้ว ท่านผู้นำแห่งจกก๊กก็ลุ่มหลงไปกับฮาเร็มอันเย้ายวนแห่งนี้ตามที่จิวยี่ได้วางแผนเอาไว้ ฝ่ายจูล่งนั้น แม้ว่าจะไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของเจ้านายแต่เขาก็ไม่สามารถจะตักเตือนเล่าปี่ได้ ดังนั้นแล้ว สิ่งเดียวที่จูล่งทำได้ก็คือให้ทหารทั้งห้าร้อยนายของตนฝึกฝนอาวุธ พร้อมกับออกกำลังกายด้วยการขี่ม้าเอาไว้ แต่กระนั้นก็ตาม เล่าปี่ก็ยังคงลุ่มหลงอยู่กับสิ่งยั่วเย้าเหล่านั้นอย่างชนิดที่เรียกได้ว่าถอนตัวไม่ขึ้นเลยทีเดียว ด้วยเหตุนี้เอง เมื่อถึงเทศกาลปีใหม่ จูล่งจึงตัดสินใจเปิดซองจดหมายฉบับที่สองออกอ่าน ซึ่งข้อความของขงเบ้งในจดหมายฉบับนี้ก็คือ แม้เล่าปี่หลงด้วยกลซุนกวนและมีอะไรด้วยนางซุนฮูหยิน ไม่คิดอ่านจะกลับเมือง ก็ให้จูล่งลวงเล่าปี่ว่า โจโฉยกทัพมาตีเมืองเกงจิ๋ว ขงเบ้งให้กวนอู เตียวหุยออกรบต้านทานเป็นสามารถ กองทัพโจโฉยังหากลับไปไม่ ถ้าเห็นว่าเล่าปี่ยังมีอะไรด้วยภรรยาอยู่ ก็ให้เล่าปี่บอกเนื้อความจริงซึ่งจิวยี่กับซุนกวนทำกลอุบายให้นางซุนฮูหยินฟัง ถ้านางซุนฮูหยินเป็นคนมีน้ำใจสัตย์ซื่อก็จะมาด้วยเล่าปี่เป็นมั่นคงด้วยข้อความเช่นนี้ของขงเบ้ง ก็ทำให้เราทราบว่าท่านอาจารย์ฮกหลงได้ทราบมาล่วงหน้าแล้วว่า จิวยี่จะต้องทำกลอุบายเหนี่ยวรั้งเล่าปี่เอาไว้เช่นนี้ ดังนั้นแล้วขงเบ้งจึงต้องคิดกลอุบายขึ้นมาแก้ไข แต่กระนั้นก็ตาม แม้ว่าเล่าปี่จะได้ทราบข้อความนี้จากจูล่งแล้วก็ตาม เล่าปี่ก็ไม่ได้แสดงอาการตกใจออกมา นอกจากนั้นท่านผู้นำแห่งจกก๊กก็ยังได้กล่าวกับจูล่งในทำนองที่ว่าตนเองต้องไปปรึกษากับนางซุนฮูหยินก่อน ว่านางจะยินยอมให้เล่าปี่กลับไปป้องกันเมืองเกงจิวหรือไม่ แม้ว่าเล่าปี่จะไม่สามารถตัดสินใจได้ในทันทีว่าตนเองจะกลับไปป้องกันเมืองเกงจิ๋ว หรือว่าจะอยู่ครองคู่กับนางซุนฮูหยินที่เมืองลำซีนี้ต่อไป แต่ในที่สุดเล่าปี่ก็สามารถตัดความลุ่มหลงในอิสตรีและทรัพย์สินอันมีค่าต่างๆที่เมืองแห่งนี้ได้ โดยที่นางซุนฮูหยินก็ตัดสินใจติดตามเล่าปี่กลับไปที่เมืองเกงจิ๋วด้วย ดังนั้นแล้วด้วยอุบายของขงเบ้งในจดหมายฉบับที่สองนี้ ก็ทำให้เล่าปี่สามารถถอนตัวจากสิ่งยั่วเย้าต่างๆของจิวยี่ได้สำเร็จ และเดินทางกลับไปเมืองเกงจิ๋ว แม้ว่าเล่าปี่และคณะจะสามารถหลบหนีออกมาจากเมืองลำซีได้แล้วก็ตาม แต่เมื่อซุนกวนทราบข่าวการหลบหนีของเล่าปี่แล้ว ท่านผู้นำแห่งเมืองกังตังก็สั่งให้ทหารออกติดตามจับเล่าปี่ทันที นอกจากนั้นซุนกวนก็ยังมอบกระบี่อาญาสิทธิ์ให้กับชีเซ้งและเตงหอง เพื่อนำไปตัดศีรษะของเล่าปี่และซุนฮูหยินอีกด้วย แสดงให้เห็นว่าท่านผู้นำแห่งเมืองกังตังไม่ได้สนใจในสวัสดิภาพชีวิตของน้องสาวเลย เมื่อกองทหารของเมืองกังตังติดตามเล่าปี่มาจนทันกันแล้ว ท่านผู้นำแห่งจกก๊กก็ตกอยู่ในสถานการณ์อันคับขันอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นแล้วจูล่งจึงเปิดจดหมายฉบับสุดท้ายของขงเบ้งออกอ่าน ซึ่งข้อความในจดหมายฉบับนี้ก็เป็นไปในทำนองที่ว่าให้เล่าปี่ไปบอกความจริงกับนางซุนฮูหยินว่า สาเหตุที่ซุนกวนยกนางซุนฮูหยินให้เป็นภรรยาของเล่าปี่นั้น ก็เนื่องมาจากว่าเป็นแผนของจิวยี่ ที่จะจับตัวของเล่าปี่เอาไว้เป็นตัวประกันเพื่อแลกกับเมืองเกงจิ๋ว สาเหตุที่ท่านอาจารย์ฮกหลงสั่งให้เล่าปี่ปฏิบัติเช่นนี้ ก็คงเนื่องมาจากว่า เมื่อนางซุนฮูหยินรู้ว่าตนเองตกเป็นเครื่องมือของซุนกวน ผู้เป็นพี่ชายแล้ว ก็คงจะออกหน้าเพื่อช่วยเหลือเล่าปี่ผู้เป็นสามีอย่างเต็มที่ เนื่องจากว่านางซุนฮูหยินเองก็เป็นผู้ที่มีสติปัญญาและความสามารถในการใช้อาวุธ หรือพูดง่ายๆว่ามีความเก่งมากกว่าหญิงสาวชาวจีนในยุคนั้น นอกจากนั้นนางเองก็เป็นที่รักของนางง่อก๊กไทอีกด้วย ซึ่งความคิดเช่นนี้ของขงเบ้งก็ได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง กล่าวคือเมื่อขุนพลของซุนกวนที่ชื่อว่าชีเซ้งและเตงฮองนำกำลังทหารติดตามคณะของเล่าปี่ได้ทัน นางซุนฮูหยินก็เป็นบุคคลสำคัญที่ได้ช่วยเล่าปี่เอาไว้ หลังนี้ นางซุนฮูหยินได้ฟังดังนั้น ก็คิดน้อยใจซุนกวนจึงว่า ซึ่งซุนกวนทำทั้งนี้มิได้มีอะไรที่จะเป็นพี่น้องกันสืบไป จะกลับไปหาซุนกวนกระไรได้ การครั้งนี้ข้าพเจ้าจะคิดอาจแก้ไขให้พ้นอันตรายจงได้ นางซุนฮูหยินจึงร้องว่า ตัวทำการทั้งนี้จะทำร้ายเราหรือชีเซ้งเตงฮอง ตกใจจึงลงจากม้า วางอาวุธเสียเข้าไปคำนับนางซุนฮูหยินตรงหน้ารถแล้วว่า ข้าพระเจ้าจะคิดอ่านทำอันตรายท่านนั้นหาไม่ได้ จิวยี่ให้ข้าพระเจ้าคุมทหารมาคอยจับเล่าปี่ ด้วยวาทะอันเฉียบคมและท่าทางอันองอาจเช่นนี้ของนางซุนฮูหยิน หรือสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของจกก๊ก ก็ทำให้ขุนพลทั้งสองนายจากง่อก๊ก ยินยอมเปิดทางให้กับเล่าปี่และคณะ ซึ่งในที่สุด ท่านผู้นำแห่งจกก๊กก็สามารถหนีการติดตามจากทหารเมืองกังตังได้สำเร็จ โดยขงเบ้งจัดกองเรือรบมารอรับเล่าปี่อยู่แล้ว ดังนั้นจดหมายทั้งสามฉบับของท่านอาจารย์ฮกหลงก็สามารถทำให้เล่าปี่ได้สมรสกับนางซุนฮูหยิน เสพสุขในอบายมุขต่างๆที่ซุนกวนปรนเปรอให้ และในที่สุดก็สามารถทำให้เล่าปี่เดินทางกลับมายังเมืองเกงจิ๋วได้อย่างปลอดภัย ความปราดเปรื่องเช่นนี้ของขงเบ้ง ทำให้จิวยี่รู้สึกโมโหมากจนกระทั่งหมดสติลงด้วยฤทธิ์ของความโกรธและพิษจากลูกธนูอาบยาพิษ ซึ่งยังคงแฝงอยู่ในร่างกายของเขา แต่กระนั้นก็ตาม เมื่อจิวยี่ฟื้นขึ้นมาแล้ว ท่านแม่ทัพใหญ่แห่งงอกก๊กก็นำกำลังทหารติดตามเล่าปี่ต่อไปทันที แต่จิวยี่ก็ถูกกองทัพของกวนอู ซึ่งขงเบ้งสั่งให้ซุ่มรออยู่โจมตี จนกระทั่งแตกพ่าย